Central at CentralWorld เนี่ยมีสิ่งที่ผมว่ามันพร้อมทุกอย่างแล้วสำหรับใครที่จะมาช้อปปิ้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้ารองเท้า
ครับ ครับ
ของใช้ของแต่งบ้านของกินอะไรอย่างเงี้ยครับครบนะครับ
ของกิน ฮะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบ แวะมานะครับผมก็เราก็มาเดินแถวนี้ด้วยกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็ ว่างๆก็ไว้เจอกันที่นี่ได้อะไรนะ
มาด้วยกัน
แล้วแต่วันจ้ะ
เออ
โอเคครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ Central at CentralWorld ครับ
ก็ลองมาเดินดูได้นะครับเผื่อจะเจอทั้งคู่ครับ ขอเสียงปรบมือกับทั้งคู่ด้วยนะฮะออฟกันฮะ น่ารักมากจริงๆเลยนะฮะและอย่าลืมด้วยครับว่าความพิเศษของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมามอบให้ด้วยนะฮะ อ๋อ แฟนคลับครับใครเป็นแฟนคลับยกมือขึ้น เดี๋ยวรวมตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมีรวมแฟนคลับอีกรอบนะครับโอเค อ่ะต่อความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคนนะฮะยังมีโปรโมชั่นรออยู่ด้วยนะครับสินค้า
ครับ
New Collection ตอนนี้ครับคุณลดสูงสุดถึง 30%
ครับ
และก็น้องกันห้ามพลาดนะฮะ Beauty Gallery ตอนนี้
ครับ
ลดถึง 15% ครับ
อืม
ไปช็อปกันได้นะฮะแล้วก็ลูกค้าที่ช็อปผ่านบัตร Mastercard ครับจะได้รับบัตรของขวัญเซ็นทรัลมูลค่าถึง 1,200 บาททีเดียวนะฮะใครที่สนใจนะฮะหลังจากจบ meeting แล้วนะฮะไปเดินช้อปปิ้งกันอย่างต่อเนื่องได้เลยครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับในวันที่ 14 ธันวาคมครับ